สวัสดีครับ ผมนายปัญญาเวดีปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยพี่น้องชาวปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ มา ร่วมกันรณรงค์บริโภคนม เนื่องจากทาง องค์การ เกษตรและอาหาร แห่งสหประชาชาติได้กำหนด วันที่ 1 มิถุนายน ของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลก
ดื่มนมวันนี้เพื่อสุขภาพดีของตนเอง และยังเป็นส่วนสำคัญ ในการสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และอุตสาหกรรมโคนมให้มีความมั่นคงตลอดไป สร้าง
สร้างความสุข เสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย บริโภคนมได้หลากหลายเมนู